เมื่อกี้นี้ ยิงไปไม่ตาย โทก้อนไป6โทก้อนไปประมาณ7 เม็ดอ่ะไม่ดาวอ่ะ โบ๊ะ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 อ่ะแล้วโบ๊ะอีกเม็ดนึงอ่ะ แล้วส่วนผม4 เม็ดอ่ะเติ้ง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 เลยอ่ะ หงายเลย บางเกมผมก็หาปืนใกล้ไม่เจอ บางเกมก็หาปืนไกลไม่เจอ ไม่เคยมีอะไรสมดุลเลยเนาะ ไก่ขันแสดงว่าผมได้คิดนะถ้าไก่ขันอย่างเงี้ย ชัวร์ชัวร์ มันบอกว่ามึงได้แชมป์นะโว้มึงได้แชมป์นะมึงได้กินไก่นะอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห จะอึดไปไหน ตัวแรกครับ อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย ยังได้อยู่ยังได้อยู่อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
ขอของหน่อย
Double kill.
แตกไปเด มาเดินดุ่มๆแบบเนี้ยจะเป็นไม่ได้ดีกว่านะ โอ้โห มันจะเจอแฮะ
Team Wipeout.
ขอสัก10 คลิปอะถ้าทำให้ได้อะ
Quadra kill.
สติสติอมสติก่อนสติก่อน ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะไม่ค่อยได้ซ้อมเว้ยคือผมโดดซ้อมมาแบบโอ้โหโดนทีมด่ายับเลยตอนเนี้ย โดดซ้อมแบบโดดอ่ะเข้าใจครับว่าไม่แตะเลยไหมอ่ะ ตอนนี้ทีมกำลังด่าหัวอยู่เนี่ย พอกลับมาเล่นจริงก็โหตื่นเต้นมาก ปกติไม่ค่อยตื่นนะเดี๋ยวนี้เริ่มตื่นแล้ว ฝีมือหายไปแล้วเนี่ยน่าจะต้องเล่นสักอาทิตย์2 อาทิตย์อะ เล่นทุกวันนะ หายไปอีกก็ น่าจะกูไม่กลับแล้วถ้าหายไปอีกนะ ไม่ได้แล้วต้องรีบกลับต้องรีบกลับมา ต้องรีบกูมา กูให้กลับ ถ้ากูไม่กลับเดี๋ยวจะเป็นเรื่อง เดี๋ยวจะไม่มีคลิปนะอุ้ยมาละ
Dominating.
เดี๋ยวผมใจเองจะพูดใจเสียจะพูดใจเสีย โอ้ย ยิงผมได้ไงเว้ย หน้าจอดี
Unstoppable.
เสียวาบเลยหน้าจอดีดเมื่อกี้เนี่ย อีกแล้ว มาดิ
Rampage.
มาดิ
Killing spree.
มาดิ มาดิ การฆ่ากันไรอ่ะเฮ้ย โดดมาเก่ง
Killing spree.
รู้แล้ว เพื่อนมึงนี่แหละ ตัวต้นเหตุที่ทำให้กูเล่นยาก มีมาเหรอ
Killing spree.
จะนิ่งจะไรก็เกรงใจกูด้วย เกรงใจด้วยเกรงใจด้วยเหรอ
Killing spree.
เฮ้ย ว้าว มาดิ
Killing spree. Killing spree.
มาดิ ไม่เข็ด ไม่เข็ด ไม่เขียดไม่ลาบ ก็โดนปาดไปดิน้อง ไม่ขึ้นนั่นน่ะ เฮ้ยมันเจ็บหรอ นึกว่าเพื่อนมันอยู่ตรงนี้นะตอนแรกอะ โตก่อนก็ดีโตก่อนอ่ะ ปรับปรุงก่อนแป๊บนึง ไม่มีอ่ะ
Team Wipeout.
หมดโอ้ อย่างนี้ดิ กูว่าตีนี้แหละ มันจะหมดละ สวยสวยสวย เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี โอ้โห โคตรเยอะ ยังไม่ได้ตั้งตัวเลย สาวแบบวิ่งชาร์จแบบน่ากลัวจัดอะ โดนสาวสกรรม มาดิ15 คิวก็ได้อยู่แต่ว่าตื่นมากเลยอะ มันตื่นชิบหายเลย โลกไปหมด